สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาแนะนำที่พักและลานกางเต็นท์สวยๆนะคะ มีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะคะ ชื่อว่าไร่ลุงชูโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ ในวันที่เรามาพักนั้นนะคะ ก็อากาศเย็นดีนะคะ ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศา ก็เลยมีน้ำค้างค่ะ เต็นท์นี้สามารถนอนได้ประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ หลังใหญ่เลยค่ะ ก็ลุงเขากางไว้อยู่ สอง จุดนะคะ ที่นี่ไม่ได้รับคนเยอะนะคะ ก็จะมีความสะดวกแล้วก็สงบค่ะ เหมาะสำหรับมาเป็นกลุ่มๆนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มครอบครัวนะคะ หรือจะมาเคาน์ดาวน์ที่เป็นกลุ่มใหญ่ก็ได้นะคะ สามารถมองเห็นภูเขาหลายๆลูกนะคะ เป็นวิวที่สวยมากในในภูเรือนะคะ ราคาน่ารักค่ะ ราคาโทรคุยกับลุงนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ วันนี้มากับครอบครัวนะคะ ก็เหมาลานกันค่ะ มีเต็นท์มากางสองหลังนะคะ ก็นอนเต็นท์ละคนเลยนะคะ ส่วนตายายนั้นก็นอนบ้านพักนะคะแฮปปี้มากค่ะ เพราะว่าดูบรรยากาศแล้วเนี่ยกลางคืนเราเห็นดาวด้วยนะคะ ตรงเนี้ย เป็นมุมสูงค่ะ ก็เกือบจะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มองเห็นหลายด้านนะคะ เห็นวิวภูเขาเห็นเมืองค่ะ ด้านล่างมีตลาดนะคะ ถ้าช่วงเย็นๆนะคะ มีปั๊มปตท.นะคะ ก็สามารถโหลดแอปเซเว่นเพื่อที่จะสั่งสินค้า สั่งสิ่งจำเป็น สั่งกับข้าวกับปลาเข้ามาได้ค่ะ หรือจะให้ลุงทำให้ก็ได้นะคะ แจ้งความประสงค์ไว้ล่วงหน้านะคะ เผื่อว่าลุงเขาจะเตรียมอาหารได้ เตรียมวัตถุดิบให้เราค่ะ ตรงนี้เป็นชานนะคะที่ยื่นออกมาให้เราชมวิวค่ะ เต็นท์เมื่อกี้นะคะที่เราดูนะคะ ก็คือเต็นท์สองหลังนี้ค่ะ ค่ะที่พักมีอยู่สามหลังนะคะ มีไกลๆนู้นนะคะ หลังหนึ่งแล้วก็จุดนี้ แล้วก็ ด้านล่างนะคะ ถ้าเป็นบ้านพักนะคะ สามหลัง มีโอกาสมาเที่ยวภูเรืออย่าลืมแวะพักที่นี่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ